พวกมึงเคยรู้ไหม ว่าชีวิตเนี่ยไอ้เหี้ย อยู่รอดยากนะเว้ย อยู่รอดยากจากอะไรวะ สังคมเหรอกับการขิงกันเหี้ยอะไรนี่ก็ว่าลำบากนะใช้ชีวิตยากนะเว้ย อ่อนแอแพ้ไป ไหนจะโรคภัยไข้เจ็บ ที่แม่งระบาดมา แม่งมีกฎคำพูดเว้ยที่กูเคยฟังมานะสมัยกูเป็นเด็กน้อย เจ๊กตื่นไฟไทยตื่นข่าวลาวตื่นปอบ เข้าใจปะมึงลองไปพูดคำว่าปอบนะเว้ยที่ประเทศลาวให้คนลาวฟังอ่ะ แตกตื่น มึงลองบอกในหมู่เจ๊กชุมชนเจ๊กคนจีนเนี่ยคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยไอ้เหี้ยบอกไฟไหม้ ตื่นกันชิบหายเลย คนไทยตื่นข่าว ข่าวว่าทำแบบนี้รอดกูเชื่อ โดยไม่วิเคราะห์ กูนี่นะไอ้เหี้ยซื้อฟ้าทลายโจรเนี่ยนะยันบดผงเสร็จมาเลยนะแบบ ประมาณแค่กิโลละยี่สิบบาท นี่ไง ไอ้โคโรนาชื่อเบียร์ไวรัสส้นตีนโควิดควายเนี่ยแม่งเป็นวิกฤตการณ์นะเว้ยที่กักตุนกูเห็นตอนนี้ก็มีฟ้าทลายโจรปลอมมาแล้วนี่เห็นว่าโลเกือบหกร้อยกูถามจริงเหอะ มึงรู้จักคำว่า แพทย์พื้นบ้านไหม รู้จักหมอพื้นบ้านไหมจริงๆแล้วมันก็คือภาพผนวกของวิชาการแพทย์แผนไทยเว้ย มึงฟังให้ดีเลยนะ คำว่าพื้นบ้านจริงคืออะไร กูใช้คำแบบง่ายๆสั้นๆเลยคือ ยาหาได้ในบ้าน ยาหาได้ข้างบ้าน หรือยาโง่โง่ ที่มึงไม่ต้องเป็นหมอ มึงก็ทำได้ กูนำเสนอสิ่งดีๆบอกสิ่งดีๆ เขาออกข่าวไอ้แม่เย็ดดูกันทั่วประเทศในช่องเจ็ด ต้นปีสองพันยี่สิบ มาขิงกูเครื่องต้มยำตอนนี้เป็นไงไอสัตว์หาต้มแดกกันนับจะสูญพันธุ์และไอ้เหี้ย พวกมึงนี่แม่งกะโหลกกะลาว่ะเหี้ย นะ กูเข้าใจเลยเหี้ยในประเทศชาติบ้านเมืองแม่งไม่เจริญเพราะอะไรแม่งมีคนอย่างพวกมึงอยู่เยอะบางทีก็คิดนะเหี้ยตายตายกันบ้างก็ แผ่นดินมันอาจจะสูงป่าวะ ตัดภาพไปอีกเรื่องหนึ่ง แล้วมึงเข้าใจคำว่าการดูแลตัวเองอีกด้วยไหม ว่าเอ้ยมึงต้องดูแลตัวเองยังไงมึงต้องอะไรยังไง เคยป่ะ พวกไม่คิด มึงจะรอเตียง จะคอยวัคซีนอยู่ หรือควยอะไรกูไม่รู้ แต่ยากูยืนหนึ่ง กูนั่งคิดไว้ กูพลิกแผ่นดินเก็บต้นยาให้ดู เออเวลานั้นจะมีเทพองค์หนึ่งนะมาดับพิษภัยมนุษย์ตามของนิกายไวษณะในฮินดู ก็คือนารายณ์จะอวตารมาอะไรอย่างเงี้ยแต่กูไม่ได้มองเป็นเทพกูเลยตั้งชื่อยาว่าอะไรเนี่ยแหละคือนารายณ์พลิกแผ่นดิน ก็ไอสูตรเครื่องแกงไงที่มึงเคยบอกไง แหมหมอยาหมอใส่ต้มยำไปนี่ เครื่องต้มยำชัดๆเลยนะ อะไรประมาณนี้ กูถามจริงต้มยำบ้านพ่อมีรสขมเหรอไอสัตว์ ฮะ กูบอกเลยนะ มึงจะเชื่อใครเชื่อไปกูไม่รู้ แต่ถ้ามึงเชื่อและศรัทธากู มึงรอดตาย จะซีซั่นก่อนหน้านี้จะซีซั่นไหนจะซีซั่นต่อไป มึงรอด ตอนนี้เป็นไงขิงกันมากเนี่ยไอสัตว์แต่ก่อนหายากันแทบไม่ทันเลย ทุยไอ้เหี้ยหน้ามึงเพศว่ะ กูเนี่ยนะไอสัตว์กูจะมาส่งเคราะห์พวกมึง ว่า อยู่ยังไงเนี่ย ให้รอด ไม่ต้องมาไอช่วงโควิด ส้นตีนโคโรนาส้นตีนอะไร คุยอะไรเนี่ย มันจะอยู่รอดได้ตลอดเวลาเว้ย ทุกยุคทุกสมัย มนุษย์เป็นสิ่งหนึ่งที่คำบัญญัติความว่าเป็นสัตว์ แต่ประเสริฐประเสริฐเรื่องอะไรความคิด การเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อย่าทำตัวแบบต่ำตมเหมือนสัตว์เดรัจฉาน อย่างโง่ดิ คิดให้ฉลาดให้เป็นเรียนรู้มองดูให้เข้าใจ ถ้ากูอธิบายแล้วกูพูดขนาดนี้แล้ว มึงไม่ฟังไม่เข้าใจก็ อย่าอยู่นะอย่าอยู่เลยอย่ารอด คำพูดกูอาจจะฟังไม่ลื่นหูหรือฟังแล้วเจ็บช้ำน้ำใจ ก็ไอสัตว์อย่าเสือกฟัง กูไม่ได้ขอร้องให้มึงฟังเพราะถ้ามึงฟังคนอย่างกูไม่เข้าใจ มึงอย่าได้อยู่รอดเลยเพราะมึงไม่มีค่าพอ กู จะเป็นองค์ความรู้ถ้าเปรียบเสมือนเลยใบไม้ในป่าใหญ่ทั้งป่ากูรวบมาแค่กำมือเดียวนั่นแหะคือความรู้ที่จะมอบให้มึงให้พวกมึงอยู่รอดต่อไปสืบดำรงไว้ในเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ ทุกวันนี้แค่มึงออกไปทำงานเนี่ย พกเครื่องมือหากินควยอะไรเนี่ยก็แทบแบกไม่ไหวแล้วมึงไงต้องมาใส่แมสอีก พกเจลล้างมือพกเหี้ยอะไรหีแตกเยอะแยะ กูถามจริงอะคิดโง่ๆง่ายๆตอนไปตีกะหรี่เนี่ยมึงเคยพกถุงยางไปกับไอ้ เค วาย หรือเจลหล่อลื่นไหมนะ ไม่จำเป็น นี่แม่งยุคอะไรอะ บางสิ่งบางอย่างเว้ยมันไม่ได้จ๋าขนาดนั้น ถ้ามึงรู้จัก เยียวยาตัวเอง protection ตัวเองสร้างคุ้มกันตัวเอง นั่นแหละ มึงจะลุยทุกสถานการณ์ได้หมด มึงจะแก้ผ้าตีลังกาเย็ดกันกลางถนนหรือทำควยอะไรก็ได้ โดยที่เชื้อไม่ติดมึง มึงทำได้หมดเว้ยบนโลกใบนี้ ก็เหมือนคำหนึ่งที่กูพูดเนี่ย กูเนี่ยองค์ชายแปดยืนโยกให้โลกสะเทือน สะเทือนแน่ ฟังกูดูเหมือนกูเป็นตัวตลกแต่ตอนเนี้ยขวนขวายหากูหาทางรอดหากูบางคนนี่เอาหน้าตาเอาหยีนี่มาเลยนะ กูมองไม่มีค่าว่ะ ไร้สาระ กูบอกแล้วว่ากูจะส่งเคราะห์ใช้คำว่าส่งเคราะห์พวกมึง อย่าทำตัวให้กูต้องใจดำอะไร เลยเสียดายความรู้บนหัวกูว่ะ กูให้สูตรยา นะ กูเพิ่งตั้งชื่อใหม่ด้วยว่านารายณ์พลิกแผ่นดิน ใน นิทานปกรณ์ลำโบราณนะเขาจะกล่าวว่านารายณ์เนี่ยจะลงมาดับทุกข์เข็ญ อวตารมาอ่ะกูก็ตั้งชื่อ ตามหลักการของฮินดูไวษณะอีกนิกายหนึ่งที่พวกมึงอาจจะไม่รู้จักเพราะพวกมึงศึกษาไม่ถึง กูเลยตั้งชื่อยาว่านารายณ์พลิกแผ่นดิน เพราะ คืออะไรมึงพลิกฟื้นแผ่นดินเพื่อหา ในป่าคอนกรีตมั่งหรืออะไรมั่งก็ดี หายากค่ะ แถวบ้านไม่มีเลย ควายริมฟุตบาทถนนข้างทางก็ขึ้นเนี่ยไอ้หญ้าใต้ใบลูกใต้ใบเนี่ย นะ ตะไคร้ มึงเดินไปตลาดมึงก็ซื้อได้ นะตะไคร้แกงเนี่ย ใบมะนาว ไอ้เหี้ย มะนาวใช้ทั้งประเทศสวนมะนาวมีในเมืองไทยเท่าไหร่ ไอ้เรื่องตะไคร้แกงกับใบมะนาวเนี่ยกูไม่ตกใจบางคนก็มาถามอีกไม่มีใบมะกาใบมะนาวเอาใบมะกรูดได้ไหม มึงดูกองยาวมากไปอีสัตว์ ใครมีใบมะกรูดมาแลกใบมะนาว เลอะเทอะ มันก็เหมือนหลักการไอ้สัตว์มาถามกูไม่มีใบมะนาวใช้ใบมะกรูดได้ไหมกูถามมึงว่าตอนเวลามึงโดนเย็ดเนี่ยควยจริงกับควยปลอมเนี่ย อันไหน สะใจกว่ากัน คิด ก่อนถาม อย่างเช่นกรณีมาถามกูว่าหญ้าใต้ใบเนี่ยกับลูกใต้ใบเนี่ยมันต้นเดียวกันไหมคะ ไอสัตว์ภาษาท้องถิ่นแต่ละที่เนี่ยมันแล้วแต่คนจำกัดความและเรียกกันมา แต่ปัญหาที่โง่ที่สุด ไปถอนกระทืบยอดมั่ง ต้นอ่อนมะขามมั่ง ต้นอ่อนกระถินมั่ง เอามาให้ดู มึงโง่มึงควายวะ ตัวยากูบอกไปเนี่ย สมัยก่อนโบราณนะยังไม่มี Google ไม่มีควยอะไรไม่มีการ อัปโหลดข้อมูลต่างๆในระบบโซเชียลมีเดีย อาจจะต้องใช้หนังสือสารานุกรม การภาพถ่ายไม่มีก็คือเขาจะวาดใช่ไหมวาดต้นลงในหนังสือสารานุกรมและเขียนสปอยสรรพคุณทุกวันนี้สารานุกรมของสมุนไพรยาเนี่ยยันรูปถ่ายเนี่ยมหาลัยเอ่ยก็ดี กลุ่มพัฒนาการเรียนรู้ก็ดีต่างๆเนี่ยหลายสถาบันเนี่ย เขาทั้งถ่ายรูปจำแนกวงของไม้ ชื่อวิทยาศาสตร์สสารที่ออกยันถึงว่ามันออกฤทธิ์ยังไง บางคนโง่อีกมาถามกูว่า ใช้จะได้ผลหรอมีสรรพคุณอะไรมึงลองเอาส่วนผสมที่กูมอบให้ เป็นวิทยาทานให้พวกโง่อย่างมึงนะไอ้ควายอีควาย ไป search ใน Google และมึงลองเอาคำตอบเหล่านั้นมารวมกัน มึงจะเข้าใจเลยมันแก้ได้ไหม เพราะควายเนี่ย มึงเคยฟังเพลงสมัยก่อนไหม ควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมียอยู่มาไม่นานออกลูกออกหลานเป็นตัวเมีย ควายไม่มีสิทธิ์ ออกลูกเป็นราชสีห์ได้ ฟัง แต่ควาย พัฒนาการเป็นราชสีห์ได้ ถ้าควายมีความรู้มึงเคยดูสารคดีป่ะ เมื่อพญาควายหรือจ่าฝูงแม่งสู้ ตอนที่สิงโตมันไล่หรือราชสีห์มันไล่อะ แม่งเปิดเลย พุ่งชนใส่แบบแลกชีวิตเลยเหมือนกันมา ควายทุกตัวต้องทำตาม สุดท้ายราชสีห์ไม่ตายไม่โดนเหยียบย่ำก็ต้องพ่ายหนีไป มึงอยากเป็นควายแบบไหน รู้จักไหมคำว่าการปลดแอก หัดรู้จักมั้ง มึงรู้จักคำว่า ยาพื้นบ้านไหม สมุนไพรพื้นบ้าน มึงอาจจะโตกลับมาในคำตอนสมัยมึงเด็กๆคือยาสามัญประจำบ้านที่บรรจุกล่องอยู่ในบ้าน ที่ว่ามึงจะหยิบอะไรปวดท้องก็หยิบยาธาตุมากิน เป็นแผลก็หยิบพลาสเตอร์จากในกล่องมาแปะ เป็นหวัดปวดหัวหยิบพารามาแดก มันจะอยู่ในกล่องนะเหล่านั้นนะ เจ็บตาเคืองตาก็หยิบ ยาหยอดตามาหยอด อันนี้เขาเรียกว่ายาสามัญประจำบ้าน ถ้าพูดถึงยาพื้นบ้าน คืออะไร สัตว์คือของที่อยู่ในบ้านที่ใช้ได้ในบ้านเนี่ยอย่างเช่นหัวหอม กระเทียม ตะไคร้ ลูกมะนาว บางบ้านปลูก ก็ใช้ใบใช้รากเพื่อช่วยในการต่างๆ ไอ้อย่างหญ้าใต้ใบเนี่ยมึงมองเป็นวัชพืชเป็นอะไรควยบางทีมึงมีบ้านมีที่ดินที่สวนที่น่ะ มันขึ้นน่ะ ของที่ใกล้ตัวที่สุด ถ้าหยิบมาประกอบเป็นยาเนี่ยเขาเรียกยาพื้นบ้าน มึงจะมาบอกยาแผนโบราณ เขาไม่ใช่เรียกคำว่าอย่างนั้น หรือหมอแผนโบราณเขาก็ไม่เรียกงั้นตีความใหม่ กูอยากให้ อักษรศาสตร์จุฬา อ่ะสถาบันน่าเชื่อถือหัดตีความหน่อยวะ ว่าอะไร ยึดถือตามแบบ โบราณก็เลยเรียกว่า หมอแผนโบราณแพทย์แผนโบราณ ก็คือก็ยึดตามรูปแบบ รูปแบบในการกระทำแต่ ยาเนี่ยมันไม่โบราณหรอก ไอ้คำว่ายาโบราณเนี่ยคือยังไง พารายาแก้แพ้เนี่ย อายุการคิดค้นมันเนี่ย แก่กว่าพ่อแม่มึงเอง ไม่โบราณหรอ มึงไปเรียกปัจจุบัน คำว่าปัจจุบันคือสิ่งที่ต้องคิดค้นใหม่ ในปัจจุบันทันเหตุการณ์เหล่านั้น ในอักษรศาสตร์ก็ดีหรือในปรัชญาภูมิความรู้ก็ดี มึงหัดขยายใจความให้ถูกหน่อย สิ่งที่มึงเอาเข้ามาเขาเรียกว่าแพทย์แผนตะวันตก แต่นี่ มันคือแพทย์แผนไทย วิถีของไทย แผ่นดินนี้แผ่นดินไทย มึงหัดยกย่องเกียรติภูมิของแผ่นดินมั่ง ไม่ใช่แหกหีรอควยฝรั่ง แหกปากรอควยฝรั่งเหรอ เขาบอกแล้ว ว่าคนไทยทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกแต่คนไทยมีข้อเสีย หนึ่งขี้ฉา กัดกันเอง บ้านเมืองนี่แตกพังเพราะกัดกันเองเท่าไหร่วะ กูพูด ไม่ต้องมาเชื่อกู แต่ถ้าฟังดูแต่ต้นยันจบ คิดตามกูดู ว่าสิ่งที่กูพูดมันถูก หรือเปล่า กูฝากไว้ให้มึงคิด ขอให้เสียงกูมันก้องหูมึง กู จะบอกหรือเตือนครั้งสุดท้าย ถ้ามึงอยากรอดกันในวิถีนี้ ฟัง แล้วคิดวิเคราะห์ออกมา ถ้ามึงเข้าใจ มึงรอด